ไม่ต้องรวยนะครับแต่ลูกคุณสามารถมีเงินหนึ่งล้านบาทได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้โค้ชบีจะเล่าให้ฟังว่าทำยังไงครับผมพ่อแม่หลายคนนะครับคิดว่าถ้าอยากเก็บเงินให้ลูกสักหนึ่งล้านบาทเนี่ยต้องรวยก่อนนะครับต้องมีรายได้สูงๆก่อนถึงจะทำได้จริงไหมครับผมแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับคุณไม่จำเป็นต้องรวยเลยนะครับผมแค่คุณรู้วิธีการเก็บเงินที่ถูกต้องถูกวิธีลูกคุณก็มีเงินล้านได้จริงๆนะครับผมสมมุติอย่างนี้นะครับว่าวันนี้นะครับถ้าคุณเก็บเงินเดือนละแค่ หนึ่งพัน บาทตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปี ถ้าคุณเก็บไว้ในบัญชีออมทรัพย์ดอกเบี้ยเฉลี่ยแล้วเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปี ยี่สิบ ปีผ่านไปเงินจะโตขึ้นเป็น สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท หรือเพิ่มขึ้นแค่ สามหมื่น บาทเองเท่านั้นนะครับผมจาก ยี่สิบ ปีนะซึ่งถามจริงๆครับว่าลูกคุณจะเอาก้อนนี้ไปทำอะไรสำหรับอนาคตของลูกคุณได้บ้างแทบทำอะไรไม่ได้เลยใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมุตินะครับคุณเก็บเงินแบบลงทุนครับเงินล้านจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆครับถ้าคุณเก็บเงินก้อนเดียวกันนี้นะครับเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับแต่เอาไปลงทุนในสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนระยะยาวเฉลี่ย สิบสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับอย่างเช่นกองทุนดัชนีนะครับหรือกองทุนหุ้นที่กระจายความเสี่ยงดีๆนะครับยี่สิบ ปีผ่านไปครับเงินก้อนเดิมจะโตกลายเป็นหนึ่งล้านบาทเลยทีเดียวลองฟังตัวเลขนี้ดีๆนะครับจากตัวเลขที่คุณลงทุนจริงๆเนี่ย สองแสนสี่หมื่น บาทแต่จะกลายเป็นหนึ่งล้านบาทพูดง่ายๆคือคุณจะได้ดอกผลของเงินหรือดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมากถึง แปดแสน บาทเลยทีเดียวเปรียบเทียบให้เห็นชัดๆอย่างนี้นะครับว่าพ่อแม่ที่เก็บเงินแบบธรรมดาได้เงิน สองแสนหกหมื่นห้าพัน บาทแต่พ่อแม่ที่เก็บเงินแบบถูกวิธีจะได้เงินหนึ่งล้านบาทครับทั้งสองครอบครัวใช้เงินเก็บเท่าๆกันคือเดือนละ หนึ่งพัน บาทแต่ต่างกันที่วิธีเก็บเงินเท่านั้นเองครับผมนี่คือเหตุผลที่ผมบอกว่าคุณไม่จำเป็นต้องรวยคุณก็สามารถมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทให้ลูกคุณได้แต่สิ่งที่สำคัญคือคุณต้องรู้วิธีและลงมือทำตั้งแต่วันนี้ครับถ้าคุณอยากทำตามแผนแบบ step by step เลยนะตั้งแต่การเลือกวิธีการเก็บเงินการลงทุนการตั้งระบบ ดี ซี เอ หรือระบบการเก็บเงินแบบอัตโนมัติจนถึงวิธีการที่ทำให้เงินคุณถึงหนึ่งล้านได้จริงๆผมมีคอร์สสอนเก็บเงินล้านให้ลูกก่อนอายุ ยี่สิบ แบบนั้นตรงๆเลยนะครับคอร์สนี้จะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนี้นะครับเป็นคอร์สสอนสดเจอตัวโค้ชบีจับมือทำวันเดียวจบทำเป็นเลยครับจับมือทำตามไปพร้อมๆกันครับไม่ต้องใช้เครื่องมืออะไรซับซ้อนครับใช้โทรศัพท์มือถือกับแอปธนาคารที่คุณมีแค่เครื่องเดียวเท่านั้นครับคุณก็สามารถมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทให้ลูกคุณได้แล้วครับแล้วที่สำคัญโค้ชบีสอนแบบกดปุ่มตามเลยนะครับผมเชื่อไหมครับว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนไทยไม่รู้วิธีการแบบนี้ครับจึงทำให้คนไทยนั้นเนี่ยหาเงินแบบ active income หรือหาเงินแบบหาเช้ากินค่ำไปวันๆขอแค่คุณมีความรู้ทางการเงินเพิ่มอีกแค่นิดเดียวชีวิตคุณก็จะสบายขึ้นทันทีครับผมโค้ชบีรับจำนวนจำกัดนะครับผมถ้าสนใจคอร์สการเงินดีๆแบบนี้สำหรับครอบครัวดีๆแบบนี้นะครับทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเรื่องคอร์สสอนเก็บเงินล้านให้ลูกได้เลยนะครับผม
แต่ถ้าเกิดคุณดูคลิปคลิปนี้อยู่ทาง TikTok นะครับ ให้กลับไปที่แอป Facebook นะครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับให้ดูที่รูปแว่นขยายมุมบนขวานะครับจิ้มไปที่รูปแว่นขยายนะครับแล้วพิมพ์เลยครับว่าโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์นะครับ
ก็จะเจอเพจโค้ชบีนะครับผมสังเกตนะครับมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทักแชทเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับแอดมินได้เลยครับผม
โค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์